เก็บภาพบรรยากาศย้อนหลังนะคะ ตรงที่ หาดทะเลทรายนะคะ เขากำลังเล่นน้ำกันเราไปแอบถ่ายเขา จริงๆเขาคงไม่ให้เราถ่ายหรอกเนาะถ้าเขารู้เนาะแต่เราก็แอบฉายกล้องไปค่ะ ฉายกล้องไปโดยที่ว่า
ที่ทุกคน
ทำเหมือนไม่ได้ตั้งใจไม่ให้พวกเขารู้เขาคงไม่ชอบใจหรอกถ้าเราไปถ่ายแต่ว่าเขาคงไม่พอใจหรอกถ้าเขารู้แต่ว่าเราก็แอบถ่ายจ้ะทุกคน
อาบแดดกัน นอนเต็มเลย แอบถ่ายพวกเขา
ก็ไม่ได้ไปถ่ายจ้อง ตัวเขาใกล้ๆเนาะก็ถ่ายรวมๆ
ลงเรียวไม่ได้นะ
ก็คงไม่ได้ผิด
ผิดกฎ
อะไร
ผิดกฎที่โป
เอาเรื่องอะไรมากมายหรอกเนาะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องร้ายแรงมากหรอกมั้งแต่ว่ามันก็ไม่สุภาพอะเนาะ
แคนนอตทาเรียวดาลิงอีทาเรียว
เราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่
มันดูลบ
แวดล้อมบรรยากาศไอ้
อีจะทา เรียวฟอดิสอีจะลบ
หาดทะเลจากทะเลทราย ว่าสวยงามขนาดไหนสีฟ้าสี
เลียวอีจะลบฟออีเลียวมัวทาโพคา
ครามนะคะ
Ja, men her har klær bikini.
เข้ม มากกว่าที่เคยเห็นนะคะทุกคน
Ikke bra.
บิกินี่อีจะลบมัวทาโพคาหน่อยอะ
ที่ไหนๆก็ไม่ได้เข้มสี
Mange på bikini, ikke
ไอ้
nå.
ยายประเทศแลดู
สีน้ำเงินเข้มขนาดนี้ให้มันจะเป็นสองโซนฮะโซนหนึ่ง
ว่าแล ทาออมเอเซ
จะเป็นน้ำเงินธรรมดาอีกโซนหนึ่งน้ำเงินเข้มๆจ้ะ
อีจะเลี้ยวเลี้ยวอีจะลบ
เราก็แอบถ่ายเขา
เลี้ยวอีจะลบมัวทาโพคาหน่อยอะ
ไปลงเรียว ยังไม่แน่ใจว่ามันจะผิดกฎไหมที่ว่าเราไม่ได้ไปจี้ว่าใครโป๊อะไรเนาะ
Ikke
ถ่ายเพลินๆไกลๆฉายกล้องไปไกลๆอยู่จ้ะสาดไป แค่ให้รู้ว่าบริเวณ พื้นที่นี้
Med deg, ikke sant?
อะไรเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนจ้ะทุกคนสะอาด สวยงามขนาดไหนนะบรรยากาศประมาณนี้จ้ะ ถ้าไม่ฉายกล้องไปตอนนี้ก็คงจะมาตอนเย็นเนาะมันก็คงจะ บางทีมันก็ไม่ได้มาถ่ายในจังหวะที่พวกเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะเพราะว่ามันจะเป็นน้ำขึ้นนะคะ ถ้าคนไปแล้วก็คือน้ำขึ้นจ้ะทุกคนมันจะไม่มี ตรงนี้ให้เห็นนะคะถ้าเกิดว่าเรามาอีกตอนเวลาหนึ่งอีก อันนี้มันไม่ใช่ตอนเย็นนะเวลายามบ่ายเนาะ <coughs> ถ้าเกิดเรามาถ่ายตอนเย็นๆเราก็จะไม่มีร่มกลางน้ำมันจะขึ้นใช่ค่ะ ทีนี้เรามาแล้วช่วงบ่าย ไหนๆก็มานั่งแล้วค่ะเป็นวันที่จะกลับ เป็นวันสุดท้ายที่เราจะ holiday แล้วค่ะเราก็เลยต้อง ถ่ายสักนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนะคะ